คะ แต่ยายก็ทำก็ก๊อกนิวไม่ปฏิเสธใช่ไหมว่าโดนตอนยายกอดก็โดนเหมือนกันใช่ไหมเป็นไงล่ะกลับบ้าน เมียฉลองให้ไหมล่ะเป็นถ้า ถ้าแก่หนังหน้าขนาดเนี้ยนะ มากอดผัวเรานะเอาจริงๆสำหรับตัวเองนะ สงสารผัว ไม่ได้รังเกียจยายหนังเหี่ยวนะนะคะไม่รังเกียจคนทอแหลสงสารผัวก็โอ้ยเอาหน้าเหี่ยวเหี่ยวมาถูหน้าผัวเราเนี่ยมันใช่ไหมอันนี้เราสงสารผัวนะคะพูดเรื่องจริงเลยนะคะหน้าสวยๆมาถูมาไถยังพอ พอว่าเออเนาะ มันน่ารักน่าจับน่าต้องหนังไม่เหี่ยวเต่งตึงไปหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะของของชอบของผู้ชายไปไปกอดเชฟยันโน้นเจเน่ปล่อยแล้วได้อยู่แล้วแต่เชฟยันจะเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครบอกอ๋องซ่าบอกดูสภาพไม่น่าหวงสักนิดใช่ค่ะแล้วการที่อันนี้ไม่ได้ฟังเนาะเพราะว่าก็ก็มีบอกไปฟังมาว่ายายบอกว่าตอนไปกอดผัวเขาว่าเมียเขาหวง ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลย ยายดูหนังหน้าตัวเองบ้างนะหน้าแบบนี้ไปกอดผัวเขาไม่มีใครเขาหวงหรอกมีแต่เขาก็สงสารผัวนะยาย นะดูหนังหน้ามากว่าทำเหมือนว่าตัวเองมีอุ้ยเสน่ห์อะไรมากมายเสน่ห์ร้อยแปดพันเก้าเสน่ห์ร้อยเล่มเกวียนของหญิงชราเฮ้ยต้องดูหน้าตัวเองหน่อยนะก่อนที่จะทำคอนเทนต์ไปกอดหนุ่มกอด เด็กที่ไหนเนี่ย มันต้องดูแล้วว่าทำแล้วมันน่าดูไหมไม่ใช่ทำแล้วมันโอ๊ยคนดูแล้วทนทนดูไม่ได้เนาะสงสารคนโดนกอดอันนั้นมากกว่าค่ะแต่อย่ามาพูดเลย <laughs> อย่ามาพูดเลยว่าเมียเขาหวงอะ ไม่จริง ไม่มีทางเลยนะคะคนอย่างเมียเมียลุงจะหวงจะหวงผัวกับยายเนี่ยอุ้ย เอาอะไรมาพูดหลงตัวเองนิชาพาลุยบอกว่าเสียดายเวลาที่ติดตามมานานไว้ใจค่ะไว้ใจ คิดว่าจะไม่หักหลังลุงสุดท้ายก็หูเบานะคะ ยายไม่ได้ใส่ต่างหูมั้งคะท่านผู้ชมยายอาจจะลืมใส่ต่างหูนะคะเลยต้องหูมันเบานิดนึงต้องห่วงนิดนึง เอามาถ่วงพูดผิดแม่หมอพูดผิดสวยสิว่าไปอย่างถูกต้องถูกต้องนะคะนะคะ อันเนี้ยคอนเทนต์เนี่ยตัดไปเลยนะคะขอบอกยายถ้ายายสวยนะยายไม่เหี่ยวขนาดนี้นะเมียเขาหวงก็น่าเป็นเรื่องปกติจริงไหมคะนะคะสวยหนังไม่เหี่ยวเหนียงไม่ยานยายเนี่ยยางน้ำยานเหนียงก็ยานน้ำหมากก็เล็ดนะคะฟันก็หลอยังทำไปได้ น่าสงสารลุงค่ะน่าสงสารสวัสดีดีโฟนดีโฟยมาอ่านยากนะคะนะคะพีพีสวัสดีค่ะ นะคะ ยายต้องสำนึกว่าการที่มาพูดว่าไปกอดไปกอดผัวเขา ที่เมียเขาหวงเนี่ยมันถูกต้อง แต่ยายต้องสำนึกนะคะว่าที่พูดเนี่ยเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า ใครก็จะไปหวง หน้าก็เหี่ยว เหนียงก็ยาง ฟันก็หลอ ขี้เมาอีกต่างหาก เขาคงปล่อยไปตามเวรตามกรรมดูแล้วคงขำๆมากกว่าค่ะนะคะ แต่ว่าทำไปก็ให้สำนึกหน่อยนะคะ ว่าสมควรทำไหมว่าแก่แล้วนะเราอะ อายุไม่ใช่น้อย ทำอะไรก็อย่าให้ลูกให้หลานเขาอาย นะ ลูกหลานมาดูว่าโอ๊ยทำไปได้ อายลูก อายหลานบ้างนะคะ จะทำอะไรไม่ใช่ว่าจะเป็นยายเพิงตะบี้ตะบันทำไป ไม่แคร์ใครไม่ได้ สังคมนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว ยายมีลูก ยายมีหลาน ยายจะทำบ้าๆบอๆให้มันเรื่องตลกได้ แต่อย่าทำชนิดที่ว่าออกไปในแนวนี้ มันน่าเกลียดนะคะ หน้าตายายก็พอ ถ้าไม่แต่งนะขอบอกเลยนะ ขอบอกเลยนะ ถ้าไม่แต่งหน้าออกสื่อเนี่ย ก็ไปดูตอนหัวค่ำละกัน ตอนไลฟ์สดตอนที่ผ่าน เอ่อ สี่สิบ ดีกรีเข้าไปในคอ หน้าเหี่ยวยาน เหนียงย้อย ไม่รู้ว่ายานไปถึงไหน ยานไปถึงเห็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยยังอุตส่าห์ทำคอนเทนต์ว่าเมียหวงอีก เมียก็หวง หน้าไม่อาย ถ้าสวย เต่งตึง เด้ง อย่างน้องหนู หนู หนูคนนั้นน่ะก็ไปอย่างก็น่าหวง หนูที่เขาไปแล้วอ่ะ เขาไปอยู่นาแล้วอ่ะ น้องหนูที่ไปอยู่นาก็ไปแล้ว อันเนี้ยทำคอนเทนต์นี่ได้ ทำคอนเทนต์ว่าเมียหวงเป็นเรื่องปกติ เพราะหนูสวยไง หนูสวย หนูเด้ง แล้วหนูเข้าถึงลูกถึงคน เพราะฉะนั้นเมียเขาหวงเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่อง